10 อันดับหุ้นที่มีเงินปันผลมากกว่า 10% และค่า ROE มากกว่า 10 มีตัวใดบ้าง ใครอยากรู้ตามมาดูกันเลย ที่มาของการทำคลิปนี้ก็คือมาจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะ ที่มีการตอบ แนะนำว่าเวลาจะซื้อเรื่องของหุ้นที่มีเงินปันผลหรือหุ้นที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD หากอยากได้ราคาถูก แนะนำว่าให้ไปซื้อเครื่องหลังวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD นั่นเอง เราก็เลยไปพยายามรวบรวมข้อมูลนะ ว่า หุ้นที่มียิวที่มากกว่า 10% และ ROE มากกว่า 10 เนี่ย มีตัวไหนบ้างก็ตามมาดูกันได้เลย
ก่อนจะไปดูรายละเอียดกันนะ ก็จะ เล่าเรื่องของอัตราส่วน 2 ตัวนี้บ้างเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่รู้จักเนอะคือตัวที่ 1 ก็คือเรื่องของค่า ROE ROE ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยเรียกว่าอัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้น ชื่อเต็มๆก็คือ Return on Equity นะเขามาย่อกันเป็น ROE ROE ก็คืออัตราส่วน ที่บอกถึงความสามารถของบริษัท ในการนำเงินของนักลงทุนเนี่ยหรือเรียกว่าเงินของผู้ถือหุ้นไปลงทุน ไปทำให้เติบโต โดยที่จะคำนวณจากกำไรสุทธิที่เรียกว่า net income หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ equity ค่า ROE เนี่ยถ้ายิ่งสูงก็หมายถึงว่ายิ่งดีนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนหลายๆคนมักจะมองหาหุ้นที่มี ROE สูงกว่า 10 ขึ้นไป ยิ่งต่อเนื่องกันหลายๆปีก็จะดีนะ ไม่ใช่ มาหายหายบางปี 10 บางปีเหลือ 0 บางปีเป็น 1 อย่างนี้จะไม่ค่อยดี บริษัทที่มีค่า ROE เติบโตแบบสม่ำเสมอ จะดีกว่าบริษัทที่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เพราะว่าอาจจะเป็นผลว่าที่มาดีก็อาจจะเนื่องจากขายสินทรัพย์ก็เป็นได้ ตัวที่ 2 ที่ควรรู้จักก็คือ yield yield เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ ชื่อเต็มๆก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนอะบางคนก็เรียกว่า dividend yield ก็คือผลประโยชน์ที่นักลงทุนเนี่ยจะได้รับจากการลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆ โดยผลประโยชน์ที่ได้รับ อาจเป็นดอกเบี้ย เป็นเงินปันผล หรือกำไรจากการขายหลักทรัพย์ ก็ขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์ที่เราถืออยู่นั่นเอง แต่โดยปกติการจ่ายหรือไม่จ่ายเงินปันผลนั้น จะขึ้นอยู่กับกำไรของบริษัทด้วยนะ ดังนั้นจึงไม่มีการการันตีนะว่า ยิวที่เราเห็นหรือ dividend ที่เราเห็นเนี่ย จะจ่ายอัตรานี้เสมอ จะไม่ใช่แบบนั้นนะ พอเรารู้คำศัพท์ 2 คำนี้แล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวตัวไหนที่มี dividend สูงและ ROE มากกว่า 10 ตามมาดูกันต่อเลย จากตารางที่เราทำการรวบรวมมาเป็นข้อมูลของณวันที่ปิดตลาดวันที่ 3 นะ เราก็คือมาอัปเดตในมาทำข้อมูลจนเรียบร้อยวันที่ 4 นั่นเองนะ ก็จะมีรวบรวมมาให้เพื่อนๆก็คือ 10 อันดับหุ้นนะ ก็คือตัวแรกเลยคือ JAS JAS นะวันที่ 3 เนี่ยปิดตลาดอยู่ที่ 2.52 นะ ก็คือคิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 24.67 ROE อยู่ที่ 225 เท่านั่นเองนะ โดยหากบางเพื่อนๆบางคนเพิ่งมาเห็นข้อมูลDividend Yield อาจจะไม่ตรงจากในข้อมูล ที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็ได้นะ เนื่องจาก Dividend Yield มันขึ้นอยู่กับราคา เช่น สมมุตินะข้อมูลนี้คือ JAS ราคาอยู่ที่ 2.52 บาท คิดเป็น Dividend Yield ของอดีตนะ อยู่ที่ 24.67 เท่า แต่ถ้าราคาของ JAS มีการปรับขึ้นไปอย่างเช่นเป็น 2.62 Dividend Yield ก็จะไม่ถึง 24.67 แล้วนะ ก็อาจจะลดลงมาเหลือประมาณ 23 22 อะไรก็ประมาณนั้น เพราะว่า สัดส่วนของ Dividend Yield ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับราคาด้วย อันดับที่2เนี่ยก็คือ BRI นะ ณ วันที่อัปเดตคือราคา BRI อยู่ที่ 4.46 บาทต่อหุ้น คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 16.10 ค่า ROE อยู่ที่ 23.399 ส่วนตัวที่ 3 คือ HVR ก็คือชื่อเต็มก็คือศรีวารม Real Estate นะ ราคาอยู่ที่ 1.28 บาทนะ คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ประมาณ 15.63% ROE อยู่ที่ 12.68 ส่วนตัวที่ 4 คือ PRI PRI ก็คือราคาณวันที่อัปเดตก็คือ อยู่ที่ 9.55 บาท คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 14.9 นะ ส่วนค่า ROE ของ PRI อยู่ที่ 22.786 ตัวที่ 5 ก็คือลานนา ลานนาก็คือณวันที่อัปเดตคือ 17.30 คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 13.29% ROE อยู่ที่ 26.874 ลานนาตัวนี้ก็คือทำถ่านหินเนอะ อาจจะมีการอัปเดตอะไรก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เนอะ ส่วนตัวที่ 6 ก็คือ HAT SAT ก็คือ เป็นบริษัทชื่อเต็มคือสมบูรณ์ Advanced Technology ก็คือจะทำเกี่ยวพวกเรื่องของชิ้นส่วนยานยนต์นะ ตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 12 บาท 10 นะ วันที่อัปเดตนะ คือ Dividend Yield คิดเป็น 13.10 ค่า ROE อยู่ที่ 12.051 เท่า ตัวถัดมาคือ Noble ก็อยู่ที่ 3.18 คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 12.55 ค่า ROE อยู่ที่ 14.694 แล้วก็มี FTE มีปิ่นทอง มี CPNG นะ เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างมาบางตัวอย่างให้ดู
ก็ตัวอย่างที่จะขอยกเนี่ยเพื่อจะเป็นการตอบคำถามของท่านพี่ที่แนะนำมาเนอะว่าให้ซื้อหุ้นในช่วงหลังวัน XD จะได้ราคาที่ถูกที่สุดนะก็เป็นลานนาเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจ่ายเงินปันผลในวันที่ 6 กันยานะ ก็ตามมาดูกันต่อเลย ว่าราคาณวันที่อัปเดตคือวันที่ 3 เนี่ยลานนาอยู่ที่ 17.3 บาท แล้วถ้าปันผลจะได้รับปันผลกันกี่บาทตามมาดูกันเลย นี่เลยลานนาก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือวันที่ 6 กันยาเนอะโดยจะมีการจ่ายปันผลที่ 1 บาท 10 สตางค์ โดยมีการกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นวันที่ 9 กันยาเนอะและจ่ายปันผลวันที่ 20 กันยาก็คือจ่ายที่ 1.10 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูราคาหุ้นของลานนาณวันอันนี้ก็เป็นราคาของลานนานะวันที่ 6 กันยาเนอะหลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือเดิมทีที่บอกเนอะข้อมูลเป็นของวันที่ 3 กันยา ราคาลานนาอยู่ที่ 17 บาท 30 พอวันและมีการประกาศจ่ายปันผล 1 บาท 10 สตางค์ก็ราคาของลานนาก็เลยไดรูทลงมาเหลือ 16 บาท 30 ซึ่งราคาต่ำกว่าที่ท่านพี่แนะนำจริงๆด้วย ใครอยากได้ที่ราคาต่ำก็ซื้อหลัง XD ก็ได้ราคาต่ำกว่าตามท่านพี่แนะนำเลยเนอะ
ดังนั้นใครอยากได้หุ้นที่ราคาถูกลงก็สามารถซื้อหลังวันขึ้นเครื่องหมาย XD ก็ได้นะ แต่หากมีคำแนะนำเป็นอย่างอื่น ก็ลองแนะนำกันเข้ามา เพราะว่าก็ระวังเรื่องกับดักหุ้นปันผลเอาไว้กันด้วยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะ เพื่อจะได้มาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย